คลิปนี้ได้ 7 นาที กอดฉันค่ะกับราศี กันย์ธาตุดินนะคะ ภาพรวมพอสังเขปนะคะ มีใครกอดไหมคะหรือเขาคนนั้นหรือเราไปกอดใครคะเริ่มต้นกันเลยค่ะ ไม่แพ้ก็ชนะ ธรรมดากฎเกณฑ์เรานั้นเป็นผู้เล่นยอมรับความเป็นจริงทำไมต้องการจะฝืน เคลมรักเธอกลับไป เจ็บนี้ไม่เท่าไรในเมื่อฉันเลือกเอง รู้ว่าต้องตัดใจทั้งที่แสนจะทรมาน เขาคือปัจจุบันส่วนฉันนั้นเป็นอดีต กอดฉันให้นานๆได้ไหม เริ่มเลยค่ะ พอสังเขปค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนติดตาม เป็นกำลังใจกันสม่ำเสมอนะคะ มีความสุขทุกท่านค่ะ งานเงินรักและเรื่องราวของเนื้อคู่ค่ะ ราศีกันย์ธาตุดินค่ะ ขยายผลออกไปค่ะ กับการงาน ที่เชี่ยวชาญงานทางด้านศิลป์นะคะ ขยายผลออกไปไม่จนนะคะ มีแต่รวยค่ะ คนหล่อคนสวยเป็นดาราศิลปะนะคะ ตนเองแหละค่ะกรรมอาชีพมาทับลัคนาตรีโกณไปที่ความรุ่งเรืองก้าวหน้านะ การเงินได้มาจาก การเปลี่ยนแปลงการเดินทางยกย้ายนะคะมฤตยูลึกลับนี่ก็ได้ รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คนสวยคนหล่อเป็นดาราศิลปะนะ มีความรักเข้ามาก็ไม่แห้งแล้ง คนมีเสน่ห์นะคะ สตรีงานศิลปะ นารีอุปถัมภ์ชอบแต่งตัวนะคะ ชีวิตสบายแล้วค่ะเนี่ยเป็นท่านผู้นำเลยนะคะ งานการเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติต่างถิ่น อังคารครูท่านทักเอาไว้นะคะ เลือดลม กล้าแข็งขันขยันไทยแดงอังคารเป็นผู้นำท้องถิ่นค่ะ มีชื่อเสียงโด่งดังไปไกลเลยนะคะ เป็นนักต่อสู้มา การเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้ชีวิตสบายนะคะ วัตถุนิยมชื่อเสียงเนี่ยแสวงหาความก้าวหน้าให้กับชีวิตมีภาระนะคะ ก็ได้พบกับความสำราญนะเป็นมนุษย์เจ้าสำราญได้เดินทางงานเกี่ยวข้องกับงาน ทันสมัยขายสินค้าเอาใจวัยรุ่นชอบท่องเที่ยวเดินทาง สนุกสนาน พบรักก็ได้พบกับคนอีกถิ่นที่นะ ความสุขมาเยือนได้รับผิดชอบการงานนี้ ตนเองเลยบริหาร พบรักกับคนอีกถิ่นที่หนึ่งเพื่อนเก่าที่คุ้นเคยนะลันลานะเพื่อนนั้นตนเองก็ ผูกพันกันเขาไปแล้วไปรับไม่กลับมานะคะ นะตนเอง ก็ ลันลาไม่ได้ไปยึดมั่นถือมั่นแต่ละวันที่ผ่านไปตื่นเช้ามาสดใสเบิกบานมีกินมีใช้นะคะ ประสบความมั่นคงของชีวิตแล้วนะเพื่อนคนไกลอุปสรรคปัญหาก็ไปแล้วไปรับไม่กลับมาตนเองก็มีความสุข สุขโชคดีที่สุดยั่งยืน นะก็ ใครจะไปเหยียบดาวก็ตามใจนะอ่อนน้อมถ่อมตนไม่แข่งขันกับใครไม่ไปยุ่งวุ่นวายกับชาวบ้านเพื่อนบ้านนะคะ ไม่ประมาทค่ะ ไม่แพ้ก็ชนะ เป็นธรรมดากฎเกณฑ์เรานั้นเป็นผู้เล่นนะคะ เป็นฝ่ายยอมเองก็มีความสุขนะคะ ไปดูค่ะอีกฝ่ายกอดใครไหมกอดฉันให้นานๆได้ไหม คนต่างที่ต่างถิ่นนะพี่น้องมาเจอกันเมื่อจอมราชันปรากฏความรักนี้ก็ไม่แห้งแล้งได้พบกับท่านน้องนะคะอัศวินนักรบ นะเพื่อนเก่านะคนไกลนะอุปสรรคปัญหาที่มีนะ ก็ยังคงมีนะคะ เป็นนักต่อสู้เพื่อไม่ยอมแพ้กับโชคชะตาคนสวยคนหล่อนะคะตกหลุมรักบ่อยๆนะคะรักสบายมีรถมาแล้วนะคะ เดินทางไป หลายถิ่นที่ก็ได้การเงินเข้ามาโชคดีร่ำรวยเป็นเศรษฐีโชคดีที่สุดทางนี้มีความสุข ไม่ยุ่งวุ่นวายกับอีกฝ่ายหนึ่งทางนี้ก็มีความสุขโชคดีที่สุดมีการเงินใช้ มากมายมีสตรีนารีอุปถัมภ์ตนเองก็ไม่มีคู่ก็สุขใจนะคะสามารถพึ่งพาตนเองอยู่โสดลำพังก็อยู่ได้เพราะเป็นคนเก่งขารุกบุกเข้าไปนะมีพลังเหลือเฟือหุ่นเหมือนนักกีฬานะคะได้ทำการงานทำงานสุขภาพงานฟิตเนสกับทั้งคู่เนี่ยเลือดลมดี นะพี่กับน้องมาเจอกันทางนี้ก็ขยายผลหาการเงินด้วยพลังที่มีต่อไปด้วยความเข้มแข็งมีสตรีมีกิ๊กมีนารีอุปถัมภ์ได้ลาภจากสตรีนะคะเล็งไปที่โครงการระยะยาวเขา ไม่เปิดเผยกันมีกิ๊กค่ะ มีบุญเก่านะคะมีสิ่งแลกเปลี่ยนให้อีกฝ่ายสตรีนารีอุปถัมภ์ตนเองก็ได้ทำงานที่ยินดีเอาใจใส่นะคะ มีการเงินหมุนพอได้ลุ้นจากสตรีแม่ๆทั้งหลายนะคะ ได้ลุ้นต่อไป อันนี้ไปยืมเงินใครแล้วเขาไม่คืนนะท่านพี่ไปแล้ว ไม่หมุนคืนค่ะ นี่ก็มีคนมาให้เขาจับจ่ายใช้สอยเสมอเป็นชาวซองนะคะงานเกี่ยวข้องกับงานคอมพิวเตอร์นะคะโชคดีจากความขยันส่อง นะเป็นคนที่มีความรักที่ไม่เปิดเผยสถานะให้ใครได้ล่วงรู้ค่ะ โชคดีแล้วค่ะไม่ต้องมา กอดกันนะคะ อันนี้มีความรักเงียบๆนะเบื้องหลังไม่ โปร่งใสนะคะ พี่กับน้องมาเจอกัน นะห่างหายกันไปหลงเหลือไว้ เพียงคนทางไกลที่ยังส่องกันมฤตยูลึกลับเล้นลับยังส่องกันกับแต่ละฝ่ายเฮ้ยมันได้ลาภผลอะไรมั่งช่วงนี้ Friendship set on fire forget me not อย่าลืมฉันค่ะ Inspiration เกิดแรงบันดาลใจค่ะ ยิ่งเอายิ่งอดยิ่งสละให้หมดยิ่งให้ยิ่งได้นะ abundant นะ